พบกับ ISOconsult ดอท org นะคะวันนี้จะมาขอแชร์ความรู้กับเพื่อนๆ เกี่ยวกับ Process Approach นะคะ Process Approach หรือนะคะการจัดการเชิงกระบวนการคืออะไรนะคะ ขออนุญาตอธิบายคร่าวๆนะคะ ตามชาร์ตนี้นะคะ ซึ่ง refer ถึงชาร์ตมาตรฐานของ ISO เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบห้า นะคะ ซึ่งระบุอยู่ใน part ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง นะคะ ตัวมาตรฐาน ISO เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบห้า ตัวนี้นะคะ ได้ Public จัดทำให้นำไปใช้ในวันที่ สิบห้า นะคะ เดือน เก้า ปี สองพันสิบห้า นะคะ ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็ได้ระบุชาร์ตของ Process Approach ตามรูปนี้เลยนะคะ Process Approach ก็คือกระบวนการนะคะ หรือกลุ่มของกิจกรรมที่ใช้ทรัพยากรที่เป็นปัจจัยนำเข้าหรือ Input ตรงนี้นะคะ ให้มองว่าเราใช้ทรัพยากรอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น material resources หรือข้อกำหนด document ต่างๆนะคะ โดย input ตัวนี้ส่วนมากจะ based on ซี อี เอ็ม นะคะ ก็คือ man machine material method ต่างๆนะคะหรือหลังจากนั้นนะคะ พอ input เข้ามาปุ๊บ ก็จะแปลง input ในกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาคือ output นะคะ ในส่วนนี้ก็คือเป็น process approach โดย output นี้จะต้องมีการวัดผลได้ตาม objective หรือไม่ ว่าคือ objective กำหนดไว้ว่าอย่างไรนะคะ ตามที่คาดหวังหรือไม่ โดยกระบวนการนะคะจะมีการเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบตาม พี ดี ซี เอ นะคะ เพราะฉะนั้น พี ดี ซี เอ Plan Do Check Act นะคะ จะนำมาใช้ในกระบวนการเช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตามหลักการแล้วคำว่า process approach ก็จะแฝงไปด้วยหลักๆ คือจะต้องมี input มีกระบวนการ และก็มี output ออกมานะคะ โดยใช้เครื่องมือตามวงจรของ พี ดี ซี เอ ร่วมกับแนวคิดในเชิงของความเสี่ยงนะคะนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้องพิจารณาจาก risk based thinking ด้วยนะคะ เพื่อให้เป็นกระบวนการที่สอดคล้องกับมาตรฐานข้อกำหนดที่ประยุกต์ใช้นั่นเองนะคะ โดยหลักๆแล้วนะคะ ตัว input ตัวนี้นะคะมีสามารถมาได้จากไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กร internal หรือว่าคนที่อยู่ภายนอกองค์กร supply ให้เราก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น interested party หรือ customer ก็ตามนะคะ อาจจะเป็นผู้ที่สรรหา input มาให้เรานะคะ ตรงนี้ก็คือแหล่งของ input นะคะ ส่วน output นะคะ output ที่ออกมาจะต้องอ้างอิงไปถึงว่าสอดคล้องกับ objective ที่ตั้งไว้หรือไม่ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับ customer requirement ไหม มีความเกี่ยวข้องกับความต้องการและความคาดหวังของ interested party หรือเปล่า interested party ก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ซึ่งจะอธิบายใน อี พี ต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมของ process approach ตามมาตรฐาน ISO ค่ะ